สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ช่วงนี้ก็มีโควิดกันมาเลยทำให้ไม่ได้เตะบอลกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ มีคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าอยากให้รีวิวอีกนะครับ อยากให้ถ่ายคลิปอีกทำคลิปอีกนะครับ ถ้ามีโอกาสมีถุงมืออะไรใหม่ๆนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวลองไปที่สนามกันดูครับ